สวัสดีครับ ผมไอซ์จากร้าน Nexzstep Automotive นะครับ วันนี้ทางร้านนะพามาดูผลงานนะครับอีกหนึ่งคันนะฮะนั่นคือเจ้า Mercedes-Benz นะครับ GLE ห้าสิบสาม AMG คันนี้นะฮะคันนี้นะครับเป็นรถผู้ใหญ่ที่น่าเคารพอีกหนึ่งท่านเลยนะเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทบริษัทหนึ่งนะฮะเข้ารับบริการติดตั้งนะครับฟิล์มใสกันรอยกับทางร้านเรา โดยที่สไลด์มาจากศูนย์เลยนะฮะรถคันนี้แบบใหม่มากๆนะครับผมไมล์ในรถนี่แค่ประมาณ ยี่สิบ โลเองนะฮะรถคันนี้เข้ารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะฮะแบรนด์ Race Guard นะครับความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนนะฮะรอบคันเลยนะฮะและยังไม่พอนะฮะ นี่ครับพามาดูด้านข้างนะฮะ คุณลูกค้าต้องการความแตกต่างนะครับ ของตัวรถนะฮะทางร้านจึงทำการออกแบบลายข้างรถให้นะฮะซึ่งคุณลูกค้าโจทย์คืออยากให้ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะฮะลุคผู้บริหารนะครับแต่ไม่โฉบเฉี่ยวนะฮะอยากได้มีความเป็นแกรนความเป็นแบบมั่นคงนะฮะ ทางร้านเราจึงออกแบบนะฮะโดยที่แซมสีทองเข้าไปด้วยเป็นทองตัดดำนะฮะตัดกับรถสีขาวบอกเลยเข้ามากๆนะฮะกับ Mercedes-Benz GLE ห้าสิบสาม คันนี้นะฮะ นี่นะครับนี่เป็นเป็นลายที่ทางเราออกแบบให้ลูกค้าเพิ่มเติมไปให้นะฮะแล้วก็ทำการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทับลายไปอีกทีหนึ่งเพื่อความคงทนของตัวสติ๊กเกอร์ลายตัวนี้นะฮะ ในด้านของการติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเราติดให้หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นจุดที่เป็นสีรถนะฮะหรือไม่จะเป็นสีที่จุดที่เป็นอ่าสีตัว piano black เนี่ยนะฮะติดให้หมดเลยทุกจุดนะฮะไม่มีเว้นไว้นะครับเพราะว่าทุกจุดมีโอกาสเกิดรอยขีดข่วนได้หมดนะฮะไฟหน้านะครับทุกอย่างเราติดให้หมดนะฮะตรงนี้เป็นจุดที่เราให้ความสำคัญมากๆนะครับโลโก้พวกนี้นะฮะ เราทำการนะครับติดตั้งกลับไปให้โดยตรงนะฮะไม่มีติดเบี้ยวแน่นอนนะครับนี่เป็นจุดที่เราใส่ใจนะฮะมือจับประตูติดให้หมดนะครับผมอ่าพามาดูนะฮะด้านท้ายรถนะครับติดให้หมดนะฮะเก็บขอบมุมเรียบร้อยนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าจะมี ขอบดำขึ้นมาบริเวณขอบฟิล์มนะฮะเพราะเราเราทำการ เก็บขอบมุมให้หมดนะฮะ ทีนี้มาต่อด้านในนะครับ ทุกคันนะฮะที่เข้ามาติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับทางเราเนี่ยเราจะมีแถมฟิล์มกันรอยภายในรถไปให้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนของพวงมาลัยนะครับส่วนของหน้าจอนะฮะหน้าจอตัวนี้เราติดแบบไม่ใช้น้ำในการติดตั้งนะฮะไม่ต้องเสี่ยงหน้าจอพังนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยติดที่เรานะฮะหรือว่าจะเป็นพวกแผงเกียร์พวกนี้นะฮะที่เป็น piano black เนาะหรือว่าชุดคอนโซลหน้านะที่เป็นคาร์บอน Kevlar ตรงนี้นะครับเราติดฟิล์มใสกันรอยให้หมดตรงรุ่นตัดคอมไม่มีมากรีดที่ตัวรถแน่นอนนะฮะหรือว่าจะเป็นพวก scuff plate ชายบันไดพวกนี้นะฮะที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับที่เราเท้าเราเหยียบทุกวันเนาะมีโอกาสเกิดรอยได้ทางร้านติดฟิล์มให้นะฮะไม่ต้องรอให้เกิดรอยเราสามารถป้องกันได้ก่อนที่จะเกิดรอยนะครับผม อ่านะครับคันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่บอกเลยว่าในอนาคตอาจจะไม่มีแล้วเพราะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี ซิก นะฮะก็ เรากำลังเข้าสู่ยุคไฟฟ้าเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บนะฮะสำหรับ GLE ห้าสิบสาม AMG คันนี้นะฮะบอกได้คำเดียวว่ารีบซื้อก่อนสูญพันธุ์นะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับ ท่านใดที่ต้องการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยและเปลี่ยนสี Nexzstep Automotive ยินดีให้บริการขอบคุณครับสวัสดีครับ